สวัสดีครับ ผมปุ๊ครับ บริษัท DIA Logistics ดำเนินกิจการเกี่ยวกับ ขนส่งทางรถบรรทุก พวกงานพื้นเรียบหรืองานเหล็กทั่วไปงานตู้เย็นบ้างอะไรเงี้ยครับ โดย ผมเป็นลูกค้าสแกนเนียตอนนี้ก็มีออกมา 3 คันแล้วครับ ประทับใจเรื่องความประหยัดน้ำมัน ความนิ่มแล้วก็ ขนาดวิ่งน้ำหนักเยอะหน่อยก็เรื่องกำลังไม่มีตกครับผม แต่เรื่องเรทน้ำมันดีมากครับ
เขาจะเปลี่ยนเกียร์เขาเองเลยเหรอ
นี่ครับมาเกียร์สามแล้วเนี่ยโอ้โหแรงแล้ว
โอ้โห โอเคเว้ยฮะ
410อ่ะ
ได้เว้ยฮะเออ โอเคเลยอ่ะ พูดเลยอ่ะ
พูดแต่รถเก๋งอายอ่ะ
เออ
วิ่งรถเปล่านี่
ผมเป็นคนชอบขับรถเร็วด้วยนะเนี่ยโอเคเลยนะเนี่ย
ได้ครับ ครับ
อืม ไม่ได้เลย
ถ้าวิ่งรถเปล่านี่เร็วกว่ารถเก่งไหม
โอ้เร็วเร็วเร็ว
ใช
เร็
่
กว่าเอาใช่ออกตัวไฟแดงรถเก๋งอายอ่ะ
วกว่านะ
อืม
ถ้าไม่ล็อกความเร็วไว้รถเก๋ง หนีไม่ออกอ่ะ
โอ้ นี่คุณล็อกความเร็วเวลานั้นคุณต้องล็อกความเร็วไว้ใช่ไหม
ล็อกเขาล็อกไว้90ครับ
เหรอโอเคโอ้คล่องตัวฮะ
ครับ
เดี๋ยวลองมาเข้ามุมนี้ดูที่ดูเข้าแคบๆโอเคนะเนี่ย
รถสแกนเนียเป็นวงเลี้ยวที่แคบที่สุดนะบรร้ดารถบรรทุกครับบรรดารถบรรทุกเหรอครับ
โอ แคบมากเลยอ่ะ
เข้าสบายนะช่องนิดเดียวเมื่อกี้
โอ้ นี่เขาเข้าได้สบายเลยนะเนี่ย
ครับ
อืมโอ้เลย ใช้ได้โอ้ยสุดยอดเลย
คุ้มค่ากับ
ครับผมปั๊มนะครับจารุพงษ์เล็กเจริญสุขครับผมปัจจุบันเป็นผู้บริหารอยู่ที่ปั๊มเชลบัญชาศรีมหาโพธิ์1989ครับ ก็วันนี้เราลองขับรถเป็นรถสแกนเนียครับก็เป็นครั้งแรกที่มีประสบการณ์ขับรถ ก็รู้สึกว่ามันเป็นรถที่ขับง่ายครับแล้วก็ค่อนข้างนุ่มนวลเหมือนไม่เหมือนขับรถบรรทุกเลยครับเหมือนค่อนข้างแบบเหมือนขับเราขับรถเล็กซะมากกว่าก็มีความคล่องตัวครับแล้วก็ใช้งานง่ายครับครับวันนี้ก็อยู่ที่ร้านคาเฟ่บลูทานิสนะครับก็อยู่ที่ ในปั๊มเชลเลยครับอยู่บนถนนเส้นสาย304ครับก็เป็นร้านกาแฟเป็นคาเฟ่แนว specialty coffee ครับมี roaster มีการคั่วกาแฟของตัวเองแล้วก็มีกาแฟให้เลือกหลากหลายมีหลายเมนูครับคอนเซปต์เป็นเหมือนทานกาแฟในสวนแบบพฤกษศาสตร์ประมาณนี้ครับผมก็มีหลากหลายเมนูให้ทดลองกัน ครับผม